ดีกว่าไม่มีแมนยูเล็งเซ็นฟรีเอลกาซี่กู้วิกฤตปีกขาดแคลน สื่อเจ้าดังของอังกฤษเผยว่าแมนยูกำลังพิจารณาเซ็นสัญญากับอันวาเอลกาซี่อดีตตัวรุกของแอสตันวิลล่ามาช่วยทีมหลังเจอวิกฤตตัวรุกริมเส้นขาดแคลน ในรายงานระบุว่าแข้งตัวรุกชาวดัตช์ยังได้รับความสนใจจากทีมในซาอุดีอาระเบียแต่ก็ยังต้องรอดูว่าเขาจะปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวเพื่อย้ายมาอยู่กับทัพปีศาจแดงหรือไม่ ล่าสุดเดลี่เมลสื่อดังเมืองผู้ดีได้รายงานว่าทัพปีศาจแดงกำลังให้ความสนใจในตัวของเอลกาซี่ที่เพิ่งกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่เจ้าตัวยกเลิกสัญญากับ PSV Eindhoven เอลกาซี่เคยมีประสบการณ์ในการค้าแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกกับแอสตันวิลล่า